สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋ม แอนด์แฮปปี้เวอร์ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดเวียกค่ะ มื้อนี้บ่ได้พามากิน พามาเฮ็ดเหง้าดอกไม้ค่ะ จะพาไปปลูกดอกไม้มื้อแลงค่ะนางยิ้มกะมีหน้าที่ซับเหง้าดอกไม้นี่รดสุกหนึ่งค่ะ ให้แล้ว แล้วก็มื้อแลงค่อยจะไปปลูกนะคะ เป็นอาชีพอิสระค่ะ <laughs> เฮ็ดเราเตรียมพันธุ์ค่ะ เตรียมพันธุ์ดอกไม้ไปปลูก นี่นะคะ อ๋ออันนี้ดอกหญ้าในป่าปูนก็มานำ เขาก็จะ อ่าซับไปหากเพิ่นออกนิดนึงนะคะ แล้วก็เหลือไว้ เพราะว่ายามเราไปปลูกก็จะปลูกง่ายนะคะ นี่ค่ะ ทำเลย ตอนเย็นเราตอน ตอนนี้เรากะเตรียมพันธุ์ค่ะ ตอนแรกเราก็ไปปลูกค่ะ นางยิ้มกะเป็นอาชีพอิสระนะคะกะสบายอยู่ค่ะ ถือว่าย่างค่ะ <laughs> อยากเป็นยูอยากเป็นยูทูบเบอร์ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะ ก็เลยเฮ็ดคลิป เป็นคนมักม่วนนะคะ ก็เลยอยากเฮ็ดคลิปอยาก เอ่อคุยกับพี่กับน้องจั่งซี้ค่ะ เฮฮาปาร์ตี้สนุกค่ะ จะได้ไม่เครียดนะคะ อากาศตอนนี้ก็ ร้อนๆแน่นะคะ แต่ว่า ฝนตกลงมากะเย็นแน่อยู่ค่ะ ไคกว่าฝนบ่ตกอยู่ พอได้ ต้นไม้ก็สดชื่นขึ้นค่ะ เย็นดี <laughs> ตอนนางยิ้มเฮ็ดเวียกคือ นางยิ้มจะมักนอนอยู่กลางวัน <laughs> อาบน้ำทาแป้งแล้วก็จะพักผ่อนค่ะ ตอนบ่ายแดดร่มลมตกค่อยจะ ออกไปเฮ็ดเวียกอีกนะคะ ที่เห็นอวบๆนี่ คือหนึ่งกินแซ่บ สองนอนหลับ สาม สิว่าจั่งใดล่ะ บ่มีเรื่อง อ่ากลุ้มอะค่ะ อาจจะมีแต่ว่านางยิ้มก็ เลือกที่จะร้องเพลงแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ ปล่อยวาง ก็เลยหุ่นเป็นอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ <laughs> ว่าจะมื้อใดถ้าว่างๆเดี๋ยวนางยิ้มจะไปไล่งัวกับไล่แพะค่ะ เพื่อเถอะ อ่า เพื่อที่จะ น้ำหนักลดแหน่
แม่นบ่แม่น
<laughs> รู้ว่าจักแม่นบ่แม่นอาจจะ
นิดนึง
มีคลิปไล่งัวกับไล่แพะให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวขอเวลาก่อนนะคะ
ไปเลย
บ่รู้ว่านางยิ้มจะแล่นทันงัวกับแพะบ่ <laughs> ตอนนี้เบิ่งคลิปนางยิ้มเฮ็ดเวียกไปก่อนสิว่าแต่กินกับนอนบ่แม่นเด้อค่ะนางยิ้มก็เฮ็ดเวียกอยู่ อยู่แบบพอเพียงค่ะ แล้วก็ นางยิ้มก็จะบ่บ่สร้างหนี้นะคะ จะอยู่แบบมีความสุขอะค่ะ ถ้าเกิดเฮาสร้างหนี้เฮาก็จะ เฮาหาเงินบ่ทันจั่งซี้มันก็จะกลุ้มอย่างงี้ค่ะเฮาก็มีหยังเฮาก็กินไปอะค่ะ อยู่แบบ บ้านๆเฮานะคะ มีความสุข พอไปตัดไม้ <laughs> นางยิ้มก็ได้ดูแลแม่นะคะได้ดูแลครอบครัวค่ะเฮาเฮ็ดงานอิสระ ก็มีเวลาดูแลคนที่เฮารักค่ะ ดูแลแม่ ดูแล ลูก ดูแลครอบครัวค่ะ มีหยังเฮาก็กินไปนะคะ ใส่ใจอย่าง ประหยัดนะคะ มีหยังที่จำเป็นเฮาก็ ใส่ เท่าที่จำเป็นนะคะจะอยู่แบบ happy happy ค่ะ นี่นางยิ้มต้องเฮ็ดให้เบิดนี่นะคะนางยิ้มควรจะได้พักผ่อน ถ้าทำไม่เสร็จก็ไม่ได้พักค่ะ แล้วตอนเย็นก็ต้อง รีบปลูกค่ะ เพราะว่าตอนนี้มื้อแลงมายุงมันจะหลายค่ะเขาต้องฟ้าวปลูก ตกประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงเขาออกไปปลูกแล้วค่ะ ปลูกแล้วก็ มาเฮ็ดแนวกินแลงเมืองดูแลครอบครัวเมืองหนังเมืองหยังแบบ มีความสุขอะค่ะ นี่นะคะ เราจะไปปลูกกันตอนเย็น โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นตอนปลูกค่อยเจอกันอีกนะคะ ค่ะ หลังจากที่มื้อเช้านี้นะคะเฮา อันนี้แล้วเฮาอันเตรียมพันธุ์ไว้แล้วที่นี้เฮาก็จะปลูกกันนะคะนางยิ้มปลูกไปมานิดนึงละค่ะ ปลูกต่อกันเลยค่ะ ปลูกกันเลยนะคะ มีมดกัดด้วย
หวยหมด
มื้อเช้านี้ เตรียมพันไว้เสร็จแล้วบัดนางยิ้มกลับไปพักผ่อนที่นี่นางยิ้มพักผ่อนแล้วแล้วนางยิ้มกับฟ้าวปลูกค่ะเดี๋ยวค่ำมายุงจะกัดค่ะเราต้องรีบปลูกค่ะ <laughs> หลบมดแป๊บนะคะเพราะว่า มดกัดค่ะ <laughs> มดกัดหน้างาม <laughs> เดี๋ยวโป <laughs> สามีบอกว่านางงามจักรยาน หนูก็ออกกำลังกายอยู่ค่ะแต่หนูกินอร่อยค่ะหนูก็อบอวบมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดเวียกค่ะจะได้เหงื่อออกได้หลาย
ออกกำลังกาย นอนเวน
<laughs> เฮ้ยหัวโดนมาไหนมดอยู่นี่ เดี๋ยวเขามาอยู่ในแปลงมาเลยนี่ มดกัดใช่ไหม ใกล้เสร็จแล้วค่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ นางยิ้มบ่ได้ปลูกดอกไม้มาหลายปีแล้วค่ะเนื่องจากว่า สามีบ่แข็งแรงนะคะบาดนี้เพิ่นพ่อเฮ็ดได้พ่อเฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังได้นางยิ้มกะกลับมาปลูกอีกค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
แล้วแล้วเนื้อลวดเป็นเขาเฮ็ดมาหมดดอก
<laughs> I love you สั่นดอกว่า <laughs> สามีจะไปเอาวัวเขาคอกค่ะนางยิ้มปลูกดอกไม้ เสร็จแล้วก็กลับเลยเพิ่นว่าแล้วเราก็เมื่อโหลดเพิ่นว่าเป็นหนึ่งเขาทาเด้อว่าซั่น เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้ที่นางยิ้มปลูกเองนะคะ อยู่ข้างซ้ายมือนางยิ้มนี่ยาวขึ้นไปนี่จะเป็น นางยิ้มปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัวค่ะ ดอกไม้นี่บ่ได้ปลูกหลายปีนะคะเพิ่งจะกลับมาปลูกอีก <laughs> ยังจำได้อยู่ค่ะว่าเวียกเฮ็ดจังไดนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่นางยิ้ม ปลูกดอกไม้ค่ะ หลังจากที่บ่ได้ปลูกมาหลายปีนะคะก็ยังจำได้แล้วก็ยังเฮ็ดได้ค่ะ เป็นเกษตรกร เป็นแม่ค้า เป็นชาวนา และแล้วก็อยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ อยากเว้านำหมู่นำพวกอยากเป็นคนเฮฮานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะนางอิมจะไปทำกับข้าวเย็น เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ